กันแดดวิ้ง วันนี้มาเปิดกระปุกใหม่นะคะ สวัสดีทุกคน ยังไม่มีใครเข้ามาจ้า สวัสดีใครจ้ามาตะหน่อย ร้อน ร้อนมาก สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาลองกันแดดซ้ำ ระหว่างวันนะคะ หัว คือเมื่อเช้าลงไปแล้ว2รอบ วันนี้จะมาลอง ให้ดูอีก อากาศแบบโคตรร้อนอะ มาค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวขอหาแสงที่แบบว่าให้แสงมันเข้า โอเค ทางนี้ก็ได้ เข้าไหม แสงได้ไหม ได้อยู่ นี่เลย วันนี้เปิดกระปุกใหม่นะคะ เพราะว่ากระปุกแรกหมดไปแล้ว กระปุกก่อนหน้านี้ที่ทา เมื่อวันซืนที่เอาไปไลฟ์ นะคะ หมดไปแล้ว อันนี้เริ่มกระปุกใหม่ แล้วจะมาทาซ้ำ เพราะว่าอันนี้ลงไปแล้ว1รอบ อันนี้ลงไปแล้ว1รอบนะคะ จะมาไลฟ์ให้ดูว่ามันทาซ้ำระหว่างวันได้ โดยที่มันไม่เป็นคราบนะคะ มันไม่เป็นคราบจริงๆ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคน นี่เปิดกระปุกใหม่แล้วจะบอกว่าเนื้อครีมเขาแบบ เนื้อดีมาก รสล่าสุดนี่คือดูเนื้อ ดูเนื้อนะคะ ดูเนื้อ นี่คือแบบเห็นไหม เนื้อแบบดีมาก จะบอก ซึมลงผิวง่ายมาก ดูดิ ซึมลงผิวง่ายมากนะคะ แล้วจะบอกว่าใช้แทนแป้งได้เลยนะคะ ใช้แทนแป้งได้เลย เห็นไหม ดีงามมาก เดี๋ยวมดจะลองให้ดูหนึ่งข้างนะคะ มดจะลองให้ดูหนึ่งข้าง ก่อน อันนี้คือลองซ้ำกับ เมื่อเช้านะคะ เมื่อเช้ามันลงไปแล้วหนึ่งรอบ ตอนนี้จะลงซ้ำนะคะ สักพักหนึ่งนะคะ ก็จะ ซึมลงสู่ผิว แล้วก็กลืนไปกับผิวของทุกคนเลยนะคะ มันจะปรับสีให้เราตามผิวหน้าของแต่ละคนนะคะ มันจะปรับให้เราแบบ ตามผิวแต่ละคน เดี๋ยวมดจะทาให้ดูหนึ่งข้าง คือมันจะปรับให้ตามสีผิวแต่ละคนเลยนะคะ นี่ รอมันเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งนะคะ มันก็จะซึมลงผิวหน้าเรานะคะ มันก็จะซึมลงผิวหน้าเรา มันก็จะทำให้หน้าเราฉ่ำๆ นี่เห็นไหม สองข้างอันนี้ก็จะมีความแบบว่าผิวขาวขึ้นมา 1-2 ระดับเลยนะคะ โดยที่ไม่ทาแป้ง นี่คือมดไม่ได้ทาแป้งนะทุกวันนี้ เพราะว่าเราใส่แมส เราใส่แมสแล้วเราไม่อยากทาแป้ง เพราะแป้งมันติดแบบติดแมสอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พอเหงื่อออกแล้วมันก็แบบ มันเยอะ มันเป็นคราบอะ เนี่ยทาซ้ำนะคะ นี่คือทาซ้ำเลยนะ ไม่ได้ทา รอบแรกนะคะ นี่ซ้ำจากเมื่อเช้า ซ้ำจากเมื่อเช้านะคะ อยากกินชาพีชอีกแล้วจ้า เมื่อเช้าตื่นมาก็คือกินชงชาพีชงกินกาแฟก่อน แล้วก็ ก่อนกินข้าวมันกินชาพีชนะคะ นี่ โอ๊ย ยุ่งจริง แล้วอย่าลืมทาคอ จะบอกว่าร้อนนี้นะคะ ใครไม่มีกันแดดนี่คือแบบ ตายจริงๆ ตายแน่ๆ เพราะว่าแดดโคตรร้อนอะ นี่ ควรทาก่อนออกแดดสักประมาณ 20 นาทีนะคะ ดูดิ มีแมวข้างหลัง นี่ เนี่ย แค่นี้แล้วคือเราก็สามารถแต่งหน้าได้เลย ปัด blush on นะคะ ปัด blush on แต่ส่วนมากมันจะไม่ได้ค่อยปัดแบบฝุ่น จะปัดแบบ ไอ้นี่ไปอะ ปัดแบบครีมอะ หายไปไหนวะ หายไปไหนนะคะ จะบอกว่าแต่งหน้าคือลงแค่กันแดดวิ้งจริงๆ ไม่ได้แบบทาแป้งหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่ให้ดูความแบบ เห็นไหม เห็นไหม เห็นว่าเนี่ยสักแป๊บนึงมันก็ลงสู่ผิวแล้วมันจะทำให้หน้าเราแบบว่าเขาเรียกอะไรฉ่ำๆเงาๆเห็นไหมที่นี่คือแบบยังไม่ได้ทาแบบยังไม่ได้ทาพวกไฮไลท์อะไรพวกนี้เลยนะ เนี่ยแค่นี้แล้วทุกคนก็สามารถแต่งตาแต่งคิ้วเขียนคิ้วได้เลย นี่เนื้อครีมเป็นแบบนี้นะคะ ให้ดูเนื้อครีม เนื้อครีมรสใหม่ดีงามมากนะคะ เห็นปะ ชอบมาก แค่นั้น แค่นั้น แล้วก็เราใช้ blush on แบบไอเนี้ย อันนี้มดตำมาจากไหนว่า เกาหลีรู้สึกว่า ของ G Concept อะ ตามมาจากเกาหลีนี่ที่ช็อปที่เกาหลีคือแบบ ใช้เป็นชาติแล้วนะยังไม่หมด เพราะไม่ค่อยได้ใช้ เนี่ย เพราะว่าใช้เป็นครีมอะมันก็จะแบบ มันก็จะไอ้นี่อะ ขอดูกระจก มันก็จะแบบ กลมกลืนกับผิวเห็นไหมมีหน้าแบบว่าแดงๆเลือดฝาดนะคะ สนใจสั่งได้นะคะตัวกันแดดวิ้ง250เท่านั้นนะคะใครอยากเปิดบินไปขายช่วงนี้จะบอกเลยว่าขายออนไลน์คือแบบ ตอบโจทย์มากๆเพราะว่าบางคนบริษัทก็พักงานหยุดงานเนาะแล้วอยากหารายได้เสริมอ่ะมาหันมาขายออนไลน์นะคะคือ ตอนนี้ใครๆเขาก็ขายออนไลน์เพราะว่ามันสะดวกขนาดมดเองมดยังสั่งออนไลน์แล้วแบบว่าของมาส่งหน้าบ้านทุกวัน ของมาส่งหน้าบ้านทุกวันนะคะเพราะว่าเราอะขนาดของกินอะเรายังแบบสั่งออนไลน์เลยเนาะ เพราะฉะนั้นอาชีพเนี้ยมดว่าโอเคเลยแหละ แต่ว่ามดทำมาสักประมาณ6ปี7ปีแล้วไง นี่เนี่ยแค่นี้แล้วก็แบบคือไม่ขี้คือขี้เกียจแต่งเอาง่ายๆขี้เกียจแต่งหน้า แล้วเราก็แบบ เนี่ยแค่นี้ก็ไปส่งของได้แหละเดี๋ยวจะไปส่งของ โอเค นะคะ ประมาณนี้ กันแดดวิ้งนะคะสนใจนี่ทักมาสอบถามมาได้เลยแม่คะตอบไวมากนะคะ ไปแล้ววันนี้ไปแล้ว นี่ ไปแล้วค่ะ